สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเจอกับอีกหนึ่งคลิปหนึ่งรุ่นครับนี่คือรถครอบครัวครับใครสอบถามหนุ่มน้ำมนต์มาว่ามีรถ Fortuner เข้ามาบ้างแล้วหรือยังรอลุ้นเลยนะครับ2คันนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวเรามาเริ่มคันนี้กันก่อนเลยทะเบียนนี้นะครับผม คันนี้ยางปี 21 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับตัว V นะเพื่อนนะ แล้วที่สำคัญผมบอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์ 40,000 กว่ากิโลใครเห็นคลิปนี้อยากได้ ทักมาในระหว่างที่ดูวิดีโอชุดนี้ได้เลยนะครับ เพราะหลายๆท่านพลาดไม่ทันเพราะว่ารถ จะคัดมาแบบนี้น้อยๆไมล์น้อยๆเนี่ยมาค่อนข้างที่จะ เข้ามา น้อยคันนะครับ อาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งเข้ามาคันหนึ่งนี้ครับนะนี่คือภายในนะ นี่ให้เพื่อนๆดู นี่เบาะที่3นี่ครับสวยงาม ฝาท้ายเป็นออโต้ลิฟเกตนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สัมผัสหนึ่งครั้งก็ เป็นไฟฟ้าเปิดให้เลยนะครับอันนี้เปิดได้ทั้งตัวปุ่มแล้วก็มีสวิตช์ด้านในแล้วก็รีโมทนะครับก็สามารถใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ ไปดูเลขไมล์กันเลยครับเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นภายในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะครับตามสเปคโรงงานนะครับเบาะผู้นั่งนะครับเป็นไฟฟ้า ดูเลขไมล์ครับ 47,992 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ อย่ารีรอนะครับใครดูคลิปนี้อยู่ก็ถ้าอยาก ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมราคานะครับ โทรมาได้เลยใต้วิดีโอชุดนี้นะครับ โอ้โหสวยงามมากกันเพื่อนเบาะแบบ เบาะยังดีอยู่เลยยังสวยงามอยู่เลยอ่ะไปดูส่วนของ เอกสารก่อน คันนี้มีกุญแจหนึ่งดอกหนึ่งชุดนะ อ่ะดูเอกสาร ปี 19นะเพื่อนนะนี่ ปี 19นะครับเครื่องยนต์ 2.4 150 ม้าลำดับที่ 1 ครับ ไปดูคานหน้ากันผมบอกเลยว่าสวยมาก น็อตฝาหน้ายังไม่เคยแกะเลย นี่แหละครับเกรด A ที่คัดมา1คัน นี่ น็อตยังไม่เคยแกะจริงกันเพื่อนดูคานหน้าสีเดิมๆเลยครับ หมุดเพจยังเหมือนเดิม เสียงเครื่องยนต์แน่นๆเลย นี่แหละครับอีกหนึ่งคันที่เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับที่หลายๆท่านสอบถามหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเข้ามาอย่ารีรอนะครับคันนี้ ผมบอกเลยว่าคันที่ข้างๆกันเนี่ย เครื่องยนต์จะเป็น 2.8 นะแล้วเลขไมล์แสนกว่าสู้คันนี้ไม่ได้นะใครดูอยู่ก็ตัดสินใจทักหรือโทรมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ